มาดูแบตเตอรี่ไอ้เจ้ารถไฟฟ้า AJ นะครับผม AJ EV นะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นที่แก๊ปเขาวิ่งใช้งานนะครับผม นี่ดูแบตเตอรี่มันนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ก็หนักมากนะครับผม เท่ากับแบตรถยนต์สองลูกนะครับ นี่ 72 โวลต์นะครับ 45 แอมป์นะครับ ครับ ลูกใหญ่มาก ตัวนี้จะเป็นปลั๊กไอ้เจ้าเสียบในระบบมันนะครับ นี่ครับ แบตเตอรี่แพงกว่ารถนะครับผม น้ำหนักน่าจะประมาณ 30 กว่าโลครับ ผู้หญิงยกไม่ขึ้นนะครับ มันจะอยู่ในช่องนี้นะครับ นี่ คันนี้มีปัญหาเรื่องชาร์จไม่เข้านะครับ ฟิวส์ไหม้นะครับ กำลังไปซื้อฟิวส์อยู่นะครับ มาต่อใส่ ของเก่ามันเป็นฟิวส์เล็กมากนะครับผม ขี่ไปขี่มาฟิวส์ไหม้นะครับ ครับ ทั้งคันก็แพงกับแบตเตอรี่นี่แหละครับ